จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลประเภทจำนวนเต็มนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จากข้อมูลประเภทจำนวนเต็มแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะครับเราจะมารู้จัก ตัวดำเนินการทางพีชคณิตนะครับก็คือเครื่องหมายบวกลบคูณหารทางคณิตศาสตร์นั่นเองนะครับ เอ่อ เครื่องหมายบวกลบคูณหารทางคณิตศาสตร์เนี่ยเวลามาเขียนในภาษา C นะครับเราลองไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเครื่องหมายบวกนะครับอันนี้ก็คือใช้เครื่องหมายเดียวกันกับทางคณิตศาสตร์เลยนะครับอ่า printf นะครับยี่สิบบวกสามสิบนะครับก็จะแสดงผลห้าสิบออกมาทางหน้าจอนะครับ ถัดมานะครับเครื่องหมายลบนะครับเครื่องหมายลบก็ใช้เหมือนทางคณิตศาสตร์นะครับ printf ยี่สิบลบสามสิบนะครับก็จะแสดงผลตัวเลขติดลบนะครับติดลบสิบออกมาทางหน้าจอนะครับ ถัดมาเครื่องหมายคูณนะครับอันนี้ต่างกับคณิตศาสตร์นะครับเครื่องหมายคูณในภาษา C เนี่ยจะใช้เครื่องหมายดอกจันนะครับดอกจันนะอ่าลองมาเขียนดูนะครับ printf นะครับเอ่อยี่สิบคูณสามสิบนะครับก็แสดงผลหกร้อยนะครับ ถัดจากเครื่องหมายคูณนะครับก็มาดูเครื่องหมายหารนะครับเครื่องหมายหาร printf สังเกตนะครับ เปอร์เซ็นต์ d ก็คือเราจะ print จำนวนเต็มถูกไหมครับแต่ดันใส่ค่ายี่สิบหารสามสิบนี่สิครับยี่สิบหารสามสิบ ทำไงดีครับยี่สิบหารสามสิบมันไม่เป็นจำนวนเต็มซะด้วยมันได้ ศูนย์จุดหก กว่าๆนะครับ ในกรณีนี้นะครับภาษา C เนี่ย ถ้าเป็นจำนวนเต็มนะครับที่มีจุดทศนิยมแล้วเราสั่งให้แสดงผลเป็นจำนวนเต็มไม่ว่าทศนิยมนั้นจะเยอะจะน้อยนะครับจะเป็น ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด หรือแม้แต่ ศูนย์จุดเก้า นะครับมันจะถูกปัดเศษลงนะครับกรณีนี้ยี่สิบหารสามสิบได้ ศูนย์จุดหก ถูกไหมครับแต่จะแสดงผลศูนย์ออกมาทางหน้าจอนะครับ อ่าเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขที่เราใส่ให้แสดงผลเนี่ยเป็น สามจุดห้า สี่จุดห้า นะครับมันก็จะถูกปัดเหลือ สามจุดศูนย์ นะครับหรือหรือสามนะครับ สี่จุดห้า ก็จะเหลือสี่นะครับเป็นต้นก็คือจุดทศนิยมเนี่ยเหมือนจะถูกตัดทิ้งไปเลยนะครับถ้าเราอยากแสดงผลจุดทศนิยมนะครับทำได้เหมือนกันนะฮะเราจะได้เรียนในตอนเรียนเรื่องเลขทศนิยมนะครับ อ่ะทีนี้ นะครับลองมาดูถ้ามันหารลงตัวบ้างนะครับหารลงตัวนะครับ printf นะครับยี่สิบหารสี่นะครับก็แสดงผลห้านะครับเลขห้าออกมาอันนี้ธรรมดานะครับ อ่ะ ถัดจากนะครับบวกลบคูณหารก็จะมีเครื่องหมาย modulo นะครับ modulo เนี่ยก็เป็นเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ที่ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับความหมายของมันคือการหาเศษจากการหารนะครับภาษา C เนี่ยใช้เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับแทน operator modulo นะครับ เราลองมาใช้กันนะครับ printf นะครับสิบสาม modulo แปดนะครับสิบสาม modulo แปดก็คือ หาเศษจากการหารสิบสามด้วยแปดนะครับได้เศษห้าถูกไหมครับก็แสดงเลขห้าออกทางหน้าจอ เออแล้วเกิดเป็นติดลบล่ะนะครับ printf นะครับลบสิบสี่ modulo แปดนะครับ อันนี้ output เป็นลบหกนะครับทำไมเป็นลบหกเนี่ยใครยังไม่เข้าใจขอให้ไปนะครับทบทวนนะความรู้คณิตศาสตร์นะครับเกี่ยวกับ operator modulo นะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับ อ่ะ ต่อจาก modulo ก็จะมีเครื่องหมายวงเล็บนะครับ เครื่องหมายวงเล็บนี่ก็จะเหมือนเครื่องหมายวงเล็บทางคณิตศาสตร์เลย คือหน้าที่ของมันคือเอาไว้กรุ๊ปนะครับ ว่าตรงไหนทำก่อน ตรงไหนทำหลังนะครับ เอ่อมาดูตัวอย่างกันนะครับ printf นะครับสองคูณในวงเล็บห้าบวกสี่นะครับ ในกรณีนี้ก็คือมันจะต้องไปทำห้าบวกสี่ก่อนถูกไหมครับ เพราะอยู่ในวงเล็บก็ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับเก้าคูณสองได้สิบแปดนะครับ เป็นต้น อันนี้คือหน้าที่ของเครื่องหมายวงเล็บนะครับ ทีนี้ ใครที่เล่นเน็ตบ่อยๆเนี่ยอาจจะเคยเจอคำถามประเภทนี้มาบ้างนะครับ ก็คือเอาโอเปอเรเตอร์หลายๆอันเนี่ยมาเรียงกันนะครับ ก็เช่นนะครับ printf นะฮะหนึ่งบวกสามลบหกหารสองคูณด้วยในวงเล็บสองบวกหนึ่งอ่ะ อันนี้ดูยากนะครับ เพราะว่ามันมีโอเปอเรเตอร์อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ในภาษา C เนี่ยการที่เราเขียนนะครับ ประพจน์ทางคณิตศาสตร์แบบนี้เนี่ย มันจะถูกประมวลผลตามลำดับความสำคัญนะครับของเครื่องหมายพีชคณิตเมื่อกี้นี้นะครับ โดยลำดับความสำคัญเนี่ยเราเขียนย่อได้นะครับ ให้จำง่ายๆว่า PEMDAS นะครับ อันนี้คือลำดับความสำคัญนะครับ อ่า PEMDAS คืออะไรนะครับ เราลองมาดูตั้งแต่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกคือตัว P นะครับ P คือ parenthesis first นะครับ ก็คือ อะไรที่อยู่ในวงเล็บทำก่อนนะครับ อันนี้คือ priority อันดับหนึ่งเลยนะครับ ถัดมาคือตัว e นะครับ e คือ exponent หรือเลขชี้กำลังนะครับ ก็คือพวกยกกำลังอถอดรูทนะครับ พวกนี้จะทำอันดับสองนะครับ ถัดมานะครับ เอ็ม ดี นะครับ เอ็ม ดี คือ multiplication division นะครับ ก็คือคูณกับหารนะ ถ้ามันมีคูณกับหารหลาย ๆ ตัวอยู่ในบรรทัดเดียวกัน ก็จะทำจากซ้ายไปขวานะครับ อันดับสุดท้ายนะครับสำคัญน้อยสุดก็คือ เอ เอส นะครับ เอ เอส ก็คือ addition subtraction ก็คือบวกกับลบนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้ามีหลายตัวในบรรทัดเดียวกัน เราก็ทำจากซ้ายไปขวานะครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับว่าเราจะใช้หลักการ PEMDAS เนี่ยในการแก้โจทย์ข้างบนนี้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับมาดูนะครับจากโจทย์ของเราก็คือหนึ่งบวกสามลบหกหารสองใช่ไหมครับคูณด้วยสองบวกหนึ่งนะครับ จาก PEMDAS เนี่ยจะบอกเราว่าเราต้องทำ ในวงเล็บก่อนถูกไหมครับ เราก็เลยเอาสองบวกหนึ่งมาก่อนนะครับสองบวกหนึ่งเนี่ยได้สามถูกไหมครับอ่ะเราก็ลดรูปนะครับ ออกมาเหลือเป็นบรรทัดที่สองนะครับ ทีนี้เราลองดูนะครับ ตอนนี้เหลือเครื่องหมายบวกลบหารแล้วก็คูณถูกไหมครับ บวกลบหารคูณเนี่ยจะเห็นว่าเครื่องหมายที่สำคัญกว่าเนี่ยก็มีเครื่องหมายหารนะครับ ตรงหกหารสองกับเครื่องหมายคูณตรงสองคูณสามนะครับ ตรงด้านท้ายของของ สมการนะครับ ทีนี้ อะไรทำก่อนนะครับ หารกับคูณมันสำคัญเท่ากัน เราก็ต้องทำจากซ้ายไปขวานะครับ ก็เลยต้องเลือกหกหารสองมาทำก่อนนะครับนั้นหกหารสองก็ได้สามนะครับ ทีนี้ก็เหลือเครื่องหมายบวกลบคูณ อันนี้ง่ายละ ก็เอาคูณมาทำก่อน ก็คือเลือกสามคูณสามนะครับสามคูณสามเป็น เก้านะครับ อ่า ทีนี้ เริ่มง่ายแล้วนะครับ เหลือแต่บวกกับลบ เราก็ทำจากซ้ายไปขวาได้เลยนะครับ ก็เอาหนึ่งบวกสามมาทำก่อนนะครับหนึ่งบวกสามได้สี่นะครับ จากนั้นก็เอาสี่ไปลบเก้านะครับ ได้ ลบห้านะครับ ก็เลยจะแสดงผล ลบห้าออกไปทางหน้าจอนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การนำหลัก PEMDAS ไปใช้ครับ